ต้องตามรอยคนร้ายต่อไป แต่จะเห็นว่าการขยับเล็กน้อยแทบไม่มีผลกับศูนย์กลางของมัน วัดโพ
ความพยายามไขคดีฆาตกรรมปริศนาห้าทิศทางรอบวัดโพใจกลางพระนคร ทิ้งเพียงคำศักดิ์ห้าคำบอกใบ้ไว้บนตัวศพ เป็นทั้งความลุ้นระทึกของกองสืบสวนคลี่คลายคดี และชวนให้ผู้อ่านแกะรอยแต่ก็ยากเกินคาดเดา กลวิธีเล่าเรื่องซับซ้อนซ่อนปมหากสื่อค่านิยมแบบไทยและอิงประวัติศาสตร์ในนวนิยายกาหลมหรทึกที่แค่ชื่อก็ชวนสงสัยแทบไม่เห็นในงานของนักเขียนหน้าใหม่แต่ปราปต์หรือชัยรัตน์พิพิธพัฒนาปราปต์ซึ่งแวดวงนิยามว่าเป็นแดนบราวน์แห่งสยามประเทศถ่ายทอดอย่างแยบยลการันตีด้วยรางวัลยอดเยี่ยมในอินอวอร์ดปี
โค้ดแบบอันนี้ให้พี่หน่อยแทนสายตา
สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
เวลาที่อ่านกาหลมหรทึกก็อาจจะรู้สึกไม่ต่างกับการอ่านนวนิยายสืบสวนสอบสวนทั่วไปนะคะที่ยิ่งเดาก็ยิ่งหลงทางและเหมือนถูกหลอกอยู่หลายๆรอบค่ะแต่ว่านั่นก็คือความสนุกนะคะของการไขปริศนาและการตามหาตัวคนร้ายค่ะแต่สิ่งที่สำคัญของหนังสือเล่มนี้นะคะก็คือการสอดแทรกเกร็ดประวัติศาสตร์สมัยสงครามโลกครั้งที่สองไว้อย่างแนบเนียนซึ่งก็มาจากการลงพื้นที่จริงของนักเขียนค่ะ ไม่น่าเชื่อวัดเก่าที่เขาผ่านไปผ่านมาโดยแทบไม่เคยมองนั้นด้านในกลับตะการตาด้วยสรรพสิ่งอัศจรรย์
มีเวลาจำกัดและเรื่องทางประวัติศาสตร์ไม่เคยอยู่ในความสนใจมาก่อนแต่นักเขียนวัย ยี่สิบเก้า ปีพิสูจน์ว่าเป็นไปได้หากตั้งใจวางโครงเรื่องสืบค้นข้อมูลศึกษาจริงถึงกลโคลงชั้นเชิงกลอนของกวีชั้นครูตามจารึกวัดโพมาแต่งกลบทใหม่เป็นกุญแจไขปริศนาในเรื่อง
เรียมหวาดขวัญหวั่นว้า หวาดขวัญ เรียมโศก
ส่วนตัวผมรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่น่าสนใจโดยเฉพาะกลโคลงเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยไม่ค่อยมีคนพูดถึงแล้วแล้วเด็กรุ่นใหม่ก็ไม่ค่อยรู้จักเลย
สร้อยสุข
นะครับถ้าสมมติว่าเราสามารถเอามาเล่นได้เนี่ยก็น่าจะทำให้คนหันมาสนใจมากขึ้นแล้วมันก็มีความซับซ้อนน่าจะสามารถทำให้เหมือนที่แดนบราวน์เขาเอาพวกศิลปะของฝรั่งมาทำในพวกดาวินชีโค้ดอะไรอย่างเงี้ยได้
ใช่ครับที่อยู่ในเรื่องก็จะมีตัวนี้นะครับกลโคลงพรหมพักตร์นะครับแล้วก็ตัวนี้กลโคลงราชวัตร
อย่างตั้งใจใช้คำเก่าสื่อความอาศัยคลังคำที่สะสมจากความชอบอ่านนวนิยายเก่าๆให้เข้า
แต่ว่าตัวที่สำคัญแล้วก็เป็น reference ของเรื่องเลยจริงๆก็จะเป็น
หกวันต่อมา
กับการเล่าเรื่องสมัยสงครามมหาเอเชียบูรพา
ญี่ปุ่นภายใต้การนำของพระจักรพรรดิฮิโรฮิโตะยอมยกธงขาว สงครามโลกครั้งที่สองยุติลงอย่างเป็นทางการวันที่
ไม่วายแทรกมุกตลกร้ายเหน็บเหตุการณ์อักขระวิบัติกับการประกาศตัดพยัญชนะไทยสิบสามตัวของทางการสมัยจอมพลป.
สองกันยายน สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ท่ามกลางความยินดีผู้ชนะและอาดูรของผู้แพ้ โลก
งานเขียนสำหรับปราปต์จึงไม่ใช่แค่ได้หนังสือหนึ่งเล่มแต่นำไปสู่ความรู้รอบด้านขึ้นเพื่อพัฒนาผลงานชิ้นต่อๆไป
การเขียนหนังสือมันมันเปิดโลกแล้วมันก็ทำให้เราเราเรียนรู้อะไรใหม่ๆตลอดเวลาอย่างคืออ่านภาษาไทยบ้างชอบกลอนบ้างแต่ก็ไม่ได้ลึกอะไรขนาดนั้นรู้จักวัดโพแต่ก็ไม่ได้รู้ว่าข้างในมันมีอะไรขนาดนี้นะครับมันก็มันก็เป็นส่วนที่ทำให้เราเปิดโลกหรืออย่างเรื่องต่อๆมาที่เขียนเนี้ยมันก็จะมี มันก็จะมีมุมต่างๆที่ยิ่งเขียนแล้วมันทำให้เรายิ่งเหมือนดำดิ่งลงไปอะ
ปราปต์เติบโตจากการเป็นนักเขียนนิยายวัยรุ่นบนโลกออนไลน์เมื่อเกือบ สิบ ปีที่แล้ว มีโอกาสตีพิมพ์ผลงาน ห้า เล่ม ก่อนที่ แปด ปีให้หลังจะกลับสู่วงการน้ำหมึก ด้วยงานเขียนฉีกแนวเดิมของเจ้าตัว จนขึ้นแท่นนักเขียนที่น่าจับตา การมีชื่อเข้าชิงซีไรต์นับเป็นอีกก้าวสำคัญ หากทุกๆวันปราปต์ให้เวลากับงานเขียนสม่ำเสมอ ด้วยความสุขใจที่ได้ร้อยเรียงอักษร ถ่ายทอดโลกจินตนาการให้มีชีวิตชีวาในสายตานักอ่าน น้ำอ้อยแจ่มจิต ThaiPBS รายงาน